ทางเข้าพระธาตุดอยตุงนะครับ โอ้หมอกหมอก เวลาขณะนี้เท่าไหร่ครับนี่หมอกนี่ สิบสี่นาฬิกา
สิบหก
สิบหกนาทีครับ เข้าไหว้ พระธาตุ ดอยตุงครับ ยินดีต้อนรับวัดพระธาตุดอยตุงปฐมเจดีย์ล้านนา
อันนี้อันนี้วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุดอยตุง
วัดพระธาตุดอยตุง
วัดพระธาตุดอยตุงนอกเราจะไปพระธาตุดอยตุง
พระธาตุเป็นตัวพระธาตุข้างใน
อ๋อ ครับผม โอ้หมอกสวยหมอกสวย พระธาตุดอยตุงอีกหนึ่งกิโลครับ นี่นี่ให้ให้ให้เขาขึ้นบันไดนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้ น่าจะขึ้นไปที่พัก
อ๋อ เราขึ้นไปแล้วหน้าหมอกน่าจะปะทะหน้าปึ๊กๆครับ สวยครับ บ่ายสอง ไม่ถึงบ่ายสองยี่สิบนาทีโอ้โหหมอกครับหมอกหมอก หมอกเต็มเต็มเลยครับ
แตก
อืม
กระจาย
โอ้ย พญาเสือโคร่งข้างทางสวยนะครับ
ซ้ายมือ
หมอก ไหว้พระธาตุหมอกเต็มเต็มเลยครับวันนี้ โอ้สวยมากครับ โอ้โหหมอกตีลงมาพอดีพื้นเลยเจ๊ นะ ยอดสุดยอดสุดยอดได้ ไอ้เสื้อกันหนาวได้นะครับผม โอ้ยลมแรงลมตีหมอกลงมาเลยครับ
ลมแรงจะเย็น
สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบสองนาที อากาศเย็นวูบเลยครับหมอกตีกลับมา เราจะมาไหว้พระธาตุดอยตุงครับ หมดแล้ว อ่า พี่ๆทุกคนครับ นี่คือตุง อ่านี่นี่คือตุงข้างบนนี่คือตุงข้างล่างโคมครับพี่พี่นุ้ยครับตุงเขาเรียกตุงครับ อ่า นี่ตุง โคม สามร้อยเมตร
นี่ไงสามร้อยเมตร โอ้ยคนดำคนดำสวยจบก่อน
ในน่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดิมนะ อืม สุภาพสตรีห้ามเข้าเราเป็นตัวแทนเข้าไปไหว้รอบแล้วนะครับ คำบูชาพระธาตุดอยตุง สิบหก มกราคมหกเจ็ดครับมากราบพระธาตุดอยตุงครับ ระวางแผนที่ดินโฉนดที่ดินวัดพระธาตุดอยตุง รวมสามโฉนด เนื้อที่รวมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไร่สามงานสิบห้าตารางวา เป็นพื้นที่บริเวณวัดพระธาตุดอยตุง สอง บริเวณม่อนฤาษีสาม บริเวณวัดพระธาตุดอยตุงสี่
เอาปิยพรมาจากที่ดินเหรอ
เดินทางต่อไป จุดชมวิวดอยช้างมูบครับดอยช้างมูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมอง
มอกนะครับ